เผยโฉมผู้ชายคนสำคัญแอนโทเนีย ผู้ชายที่อยู่เคียงข้างติดเวที เผยโฉมผู้ชายคนสำคัญแอนโทเนียดูแลไม่ห่าง แม้ชวดมงจักรวาล แลนดิ้งถึงประเทศไทยแล้วท่ามกลางแฟนๆ เสียงต้อนรับอันอบอุ่นและเนืองแน่นสนามบินสุวรรณภูมิสำหรับแอนโทเนีย เจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่งประวัติศาสตร์ในรอบ 35 ปีของประเทศไทย โดยแอนโทเนียได้เปิดใจขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณที่มาเฉลิมฉลองร่วมกันในวันนี้ แอนอาจจะไม่ได้คว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส แต่แอนเชื่อว่าแอนได้คว้าหัวใจคนไทยทุกๆคนแล้วค่ะ ถ้าเรามีความฝัน ถ้าเราพร้อมที่จะสู้กับมัน อันดับแรกเราต้องเชื่อมั่นในตนเอง และเชื่อในความสามารถของตนเอง เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกใบนี้ภายใน1วัน และการเดินทางไปประกวดในครั้งนี้นั้น คุณพ่อคุณแม่ของแอนโทเนียก็ได้เดินทางไปเชียร์ ไปให้กำลังใจลูกสาวถึงขอบเวทีประเทศเอลซัลวาดอร์ด้วยเช่นกัน สมกับเป็นลมใต้ปีกสำคัญของแอน ขณะที่ล่าสุดโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ภาพคุณพ่อคุณแม่ของแอนสมัยหนุ่มสาว ช่วงแต่งงานกันใหม่ๆ หลายคนไม่แปลกใจที่ลูกสาวจะออกมามีหน้าตาดี เพราะความสวยความหล่อของคุณพ่อคุณแม่สมัยก่อนก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ